สวัสดีครับ พามาชมบ่อหอยกันนะครับ ตัวนี้บ่อขุนนะครับ กำลังไซส์โตก็มีนะครับผม นี่ ตอนนี้ทำแบบเลียนแบบธรรมชาตินะครับ นี่ ตัวนี้กินสาหร่ายนะครับ สาหร่ายหางกระรอกนะครับ แหนแดงของเราเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เลยเก็บจากธรรมชาตินะครับ ชอบกินมากครับตัวนี้ เอามาเท่าไหร่ก็ไม่พอ นี่ กำลังโตนะครับ สวยๆ เลย เดี๋ยวต้องแยกนะครับ เนี่ย โอ้โห ตรงนี้อย่างเยอะ เยอะมากนะครับ ครับผม ดูแลกันหน่อยนะครับ คนเลี้ยงหอยของเรา ต้องมาส่องทุกวันนะครับ ไม่มาส่องเนี่ยนอนไม่หลับ นี้เป็นบ่อที่ 4 นะครับ ลูกหอยก็จะเป็นรุ่นเป็นรุ่นมานะครับ มีตัวใหญ่บ้าง เล็กบ้างนะครับ นี่ผสมกันไปครับ ก็เยอะอยู่เหมือนกันครับ หอยทั้งนั้นเลย นี่ แบบนี้ต้องแยกนะครับ ต้องแยก กินอาหารไม่ทันนะครับ บางตัวก็โตนะครับ บางตัวก็โตไม่ทันนะครับ นี่อีกบ่อหนึ่งนะครับ ตัวนี้ นี่ ใกล้จะได้จำหน่ายแล้วนะครับ เป้าหมายของเราก็ 1 ล้านตัวเหมือนเดิมครับ ตัวละ 1 บาทนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวอัปเดตให้ดูนะครับ เรื่อยๆ นะครับ ขอบคุณครับ